ครับผมสวัสดีครับก็เช่นเคยครับผมสุดใจส่งทั่วไทยกรายงานตัวตอนตีสองครับ วันนี้ผมจะพาพี่น้องเกษตรกรทั่วฟ้าเมืองไทย มาติดตามสวนมะระ สวนมะระของไทย ครับผมตามผมมาครับ ครับผมเรามาครับมาดูครับ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการเก็บมะระครับนี่ครับ โอ้โหเจ้าของนูนครับอันนู้นก็แถวนี่ก็แถวครับนี่นี่ครับ โอ้โหครับพี่อันนี้มะระนี่เก็บเก็บมาอันนี้พี่เก็บตีเท่าไหร่ครับ
ตีหนึ่งค่ะ
ตีหนึ่ง
จ้า
โอ้โหแล้วนี่โอ้โหเก็บวันหนึ่งนี่กี่โลครับเนี่ย
สามสี่ห้าร้อยโลสูงสุด
โอ้โหห้าร้อยโลสูงสุด
แค่ครึ่งเดียว
โอ้โห แล้วตอนนี้มาโลเท่าไหร่ครับ ยี่สิบโอ้โหสี่ห้าร้อยโลนี่ก็ตกวันเหยียบหมื่นใช่ไหมครับ แล้วนี่เก็บมากี่วันแล้วครับ
ห้าวัน
ยี่สิบห้าวันโอ้โห ยี่สิบห้าวันดูครับดูมะระนี่เห็นไหมครับ อ่าทุกท่านดูครับเนี่ยมะระอ้อยตรงเนงแล้วครับแล้วโอ้ยตายแล้วมืดด้วยจะชนมะระไปละ <laughs> เอ๊ะจะชนมะระหัวปูดไปเนี่ย เนี่ยครับดูครับดูวิธีการเก็บครับนี่ มะระเก็บตอนเก็บตอนตีหนึ่งนะครับเอาแล้วเราเก็บกลางวันไม่ได้หรือมันไม่ทันส่งไหมครับ
ไม่ได้ไม่ได้ของมันเก็บกลางวันมันนิ่ม
อ๋ออ๋อมะระที่ต้องเก็บกลางคืนถ้าเก็บกลางวันนิ่ม
เก็บตอนเช้า เก็บไม่ได้เพราะเก็บแต่หัวค่ำนี่ก็มันไม่ได้มันนิ่ม
อ๋อ
ไม่เหมือนที่เขาไปเก็บมาน่ะมัน <coughs> เขาเอามาส่งกันน่ะมันมัน ก็เก็บตัวไหนก็มาถึงพนักเนี่ยมันนิ่มแล้ว
ครับผม
อันนี้เก็บเช้าขายเช้า
อ๋อ
สดๆในสวน
ครับครับ
เอออันนี้
โอ้ถ้าออกมาร้านที่เขาเก็บเช้านี่นิ่มใช่ไหม ก็เก็บกลางคืน
เก็บตรงกันคือคือเออถ้าเก็บประมาณ เที่ยงเออเนี่ยครึ่งบ่ายสามโมงเนี่ยมันมันจะนิ่ม
ครับผมครับผม
บางทีเขาไปส่งพรุ่งนี้เช้านะมันนิ่มแล้ว
อ๋อ
มันต้องเก็บช่วงนี้เช้าต่อเช้า
โอ้โหเราดูครับ สวยมากแป๊บเดียวเข้าไปแป๊บเดียวตะกร้าแป๊บเดียวตะกร้า
ก็มันโดนนี่สอง
โอ้โหแล้วอยู่อีกเท่าไหร่เนี่ย
เก็บครึ่งเดียว
จะอะไรอ่ะ
ไม่ไหวมันเยอะ
ไม่ไหวอ๋อมันเยอะจัดคือเก็บไม่หมด
เยอะไป เก็บมันอืมมันเขารับได้แค่สามสี่ร้อยโลเหมือนกันก่อนนะได้
อ๋อก็คือตรงนี้มันหน้าที่กี่งาน